ฮัลโหล สวัสดีทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาลงครัว เพราะว่าเฮามีปลาค่อใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวสิต้มแซ่บๆสู่กิน แต่ว่าก่อนสิต้มปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวเฮาก็สิพามาเลาะท่ง มาหาวัตถุดิบนั่นเอง ตอนนี้เฮาก็บ่ได้อยู่ที่ฝั่งลาวนะจ๊ะ ยังอยู่ที่พิบูลมังสาหาร เดี๋ยวเฮาสิพามาเลาะเก็บวัตถุดิบอีหยังที่กินได้ เฮาก็สิเก็บไปเบิดนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เฮาก็เจอแล้วล่ะ ผักขะแยง ผักขะแยงอยู่นี่ก็หลายหลาย เต็มไปเบิดนำแถวนี่ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปพู้น หม่องอันน้ำเขื่อน น้ำเขื่อนที่เหลียวเห็นหรือบ่ก็บ่เห็นนะ <laughs> อยู่ในกล้องนะ แต่ว่าเฮาเหลียวเห็น อันนั้นเขาเอิ้นว่าน้ำเขื่อนสิรินธรนั่นเอง บรรยากาศก็คล้ายๆ คือกับอยู่ฝั่งลาว มีท่งมีท่า แล้วก็มีซุอย่างที่เจ้าดูหมั่นขยันเพียรไปหานั่นเอง เนื่องจากว่าอยู่อันแม่น้ำนั่นล่ะ เขาเจ้าไปหาปลากันอึกกระทึก แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปจ้า ปลาค่อที่ได้มาก็คือปลาค่อซื้อมานั่นเอง <laughs> เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาผักขะแยงก่อน หลายเด้ผักขะแยง จะเบิ่ง มันก็งาม ผักขะแยงอ่อนๆหอมๆ เดี๋ยวเราก็สิเก็บไปใส่ต้มปลาค่อใหญ่นั่นเอง ปลาค่อก็ซื้อเขาเจ้ามา มื้อวานนี้ไปตลาด เห็นเขาเจ้าขายก็เลยว่า เอ้า ซื้อมาซะ คันสิไปหาอยู่น้ำเขื่อนนี่ก็คือสิบ่ได้ดอก นี่หอมขนาดเว้ย ผักขะแยงอ่อนๆ อ้าว พอแล้วล่ะ ผักขะแยงน้อยๆอ่อนๆจั่งซี้มันหอมหอม ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ต้มปลา ใส่ต้มกบ แซ่บ ทางฝั่งลาวเขานิยมกันอันต้มกบต้มปลานะ ใส่ผักขะแยงเด้ แกงเห็ดก็ใส่ผักขะแยง อีหยังก็ใส่ผักขะแยงไว้ก่อน จะเบิ่งแถวพู้นมีแต่ผักขะแยงเต็มไปเบิดเลย อยู่นำตีนบ้านนี่แหละ ใกล้ๆ เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวออก ก็สิเหลือไว้ตั้งแต่หญ้าแล้วก็ผักขะแยง <laughs> เดี๋ยวจั่งใดเขาเจ้าก็ดำคืนดอก อยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดนา ปีหนึ่งสามเที่ยวเด้อจ้า เพราะว่ามันมีน้ำ น้ำเขื่อนนี่ เขาเจ้าก็สิมีคลองระบาย มาใส่ไฮ่นาตากล้านี่ล่ะจ้า ว่าสิพาย่างลงไปพู้น ฝนก็ปรอยๆมาหน่อยหนึ่ง ประมาณอีกเดือนหน้าเขาเจ้าคือสิได้ดำนาต่อ บรรยากาศอยู่นี่ก็สิเขียวตลอดนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดนาปีหนึ่งสามเที่ยว น้ำมันขึ้นเด้นี่นะ เดี๋ยวเห็นบ่ ว่าสิบ่พาย่างมาแต่ว่าก็ย่างมานะจ๊ะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศน้ำเขื่อนก็สิประมาณนี้ แต่ก่อนมันก็สิพู้นละบกแห้งอยู่พู้น ช่วงหน้าฝนมันสิขึ้นมาฮอดพี้เดะ ช่วงยามแล้งๆนี่เราก็สิย่างไปเก็บ อันอิหยังวะ บัวขาว เต็มไปเบิดเลยแถวนั้น ก็สิประมาณนี้จ้า บรรยากาศอยู่หลังบ้าน <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวออกเบิดแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนี้แหละ หรือว่าก็เดือนหน้าเนี่ย เขาก็สิมาไถแล้วก็ดำใหม่ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดนาสามเทื่อต่อปีนั่นเอง มายามใดก็เห็นข้าวเขียวชอุ่มทุ่ม เดี๋ยวเราก็สิพาไปต้มปลาค่อนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิพามุดหาปลาอยู่น้ำเขื่อน <laughs> เจ้าเชื่อบ่ <laughs> เออ นั่นแหละ เดี๋ยวสิพามุด อยู่เบื้องพู้นก็สิแม่นท่าปลา เขาเจ้าก็สิลงพู้น มาหาปลาหาปูกันอึกกระทึกอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาขี่เรือเลาะไปหาเรือก่อนตอนนี้ <laughs> ยังบ่ทันมีเรือ มีเรือเดี๋ยวสิพาเลาะ โอ้ย ออกไปพู้นแหละ <laughs> นั่นแหละจ้า บรรยากาศวิวหลังบ้าน ไป เดี๋ยวเราไปต้มปลาค่อใหญ่กินกันจ้า อันนี้ก็สิแม่นวัตถุดิบของเรา โอ้ <laughs> ว้าย ตาย <laughs> โอ้ย อุ้ย วัตถุดิบของแท้ อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเด้อลูก <laughs> มานี่ก่อน นี่แหละเขาเอิ้นวัตถุดิบ เพราะว่า เอ้า เช็ดเช็ดเช็ด <laughs> เจ้าฮู้บ่ว่าอยู่นี่มันคือทุ่งนานั่นเอง <laughs> มันสิโดดลงทุ่งนาแล้ว โอ้ยเนาะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ย นี่แหละปลาค่อที่สิต้มในมื้อนี้นะ <laughs> โอ้ยเนาะ หวาดเสียว เอาลงนี่ก่อนเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเราสิจัดการปลาค่อก่อน ตอนนี้มันยังเป็นวัตถุดิบอยู่ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้มันกลายเป็นวัตถุสุก <laughs> เอ้า มันคือแห้งแท้วะ เอ้า อุ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเนาะ อันนี้คือปลาค่อ จัดการแล้วเรียบร้อย เกือบซุมื้อบ่ได้กิน <laughs> เกือบซุมื้อว่าคืนสู่หนอง <laughs> มันแห้งเนาะ มันดี อันนี้ก็สิแม่นเครื่องใส่ต้มปลาค่อก็สิมีหอมบัวหอมป้อม ข่า หัวสิไคร้ ใบขี้หูด แล้วก็สิมีมะขามน้อย เนี่ยมะขามส้มใส่จักหน่อย แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเด่นหรือว่ามะเขือเทศ ใส่ต้มนี่มันนัวแซ่บ แล้วก็สิใส่เป็นพริกสดนำ ตอนสิปรุงหม้อลงหรือว่าตอนสุกแล้วเราก็สิทุบๆพริกใส่ มันจั่งแซ่บนะคะ รสชาติมันก็สิออกแบบคล้ายๆแบบต้มยำประมาณนั้นนะจ้า อุ้ย หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ก็ซื้อเขาเจ้ามา มื้อเช้านี้เฮ็ดทอดปลาทูแล้วก็น้ำพริกกะปิ นั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเราก็สิไปล้างพวกเครื่องหอมสิใส่ลงในหม้อต้มเราก่อน เดี๋ยวได้เติบ ปลามีไข่ครับ มีไข่ แสดงว่าปลาบ่สด ปานนั้นไปถามแม่ค้าว่าปลาสด เพิ่นว่าจะเบิ่งติ ลิ้นแล้วๆอยู่ มาฮอดเรือน สวดท้องเบิ่ง บ่สดจ้ามีไข่เนี่ย <laughs> บรรยากาศมันก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนื่องจากว่าฝนมันตกเบิดมื้อตั้งแต่เช้า ยังอึมครึมอึมครึมอยู่แหละ เนี่ยก็เป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงแล้ว เพราะว่าได้ยินเขาเจ้าตีกลองเพลอยู่วัดแถวบ้านนี่แหละ ตึมๆๆอยู่ <laughs> แสดงว่าใกล้สิเพลแล้วนะคะ เพราะว่าเขาตีกลองเพลก็ประมาณ 11 โมงหรือ 11 โมงครึ่ง เพื่อกะเกียมให้แม่ออกเอาพาข้าวเอาจังหันไปลงวัดนั่นเอง เดี๋ยวเราก็สิขอตัวไปล้างเครื่องหอมก่อนนะจ๊ะหม้อฟดแล้วเด้อ เดี๋ยวเราก็สิเอาเกลือลงไปจักหน่อย อันนี้มะขามส้ม แล้วก็พวกหัวสิไคร้ใบขี้หูด พวกเครื่องหอมนั่นล่ะ เอาลงไป เราต้องใส่เครื่องหอมหลายๆมันจะบ่คาว เดี๋ยวถ้าให้มันฟดจักหน่อยแล้วก็สิเอาปลาลงไปจ้าเต็มหม้อเลยปลาเฮา ฉะนั้นก็สิว่ามันแม่นบ่เนาะสาวขวัญปลาเจ้าเต็มหม้อ บ่แม่นพวกหัวสิไคร้ใบขี้หูดบ่ <laughs> นั่นล่ะจ้า ปลาก็ซ้ำที่เห็นนั่นล่ะ พี่ กำจนบ่หุ่มอยู่ ตัวบักใหญ่ๆนะคะ หยอดปลาลงไปก่อน เดี๋ยวสิทุบๆพริกใส่จักหน่อยหนึ่ง บัดปลาสุกละ บ่ให้มันเผ็ดแห้งนี่ เพียงแต่ว่าให้มันมีกลิ่นหอมของพริกสด แล้วก็รสชาติมันก็สิออกแบบเผ็ดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่ผงคนอร์ลงไปจักหน่อยหนึ่ง ให้มันนัวๆ เป็นตาแซ่บ โอ้โห มาคักแท้นอ <laughs> ปลาเฮาใกล้สิสุกแล้ว เฮาก็สิเอาหมากพริกลงไป อันนี้ก็สิทุบๆ เพื่อให้มันออกเผ็ดๆจักหน่อย เดี๋ยวถ้าจักคราวหนึ่งแล้วก็สิเอาพวกเครื่องหอมลงไป เครื่องหอมของเฮาก็สิมีนี่ ผักขะแยง ก็หอมป้อม หอมบั่ว รสชาติก็สิส้มๆนัวๆ แซ่บ มันคือที่สุดจ้า ต้มปลาค่อ <laughs> จะเบิ่งซี้นมัน โอ้โห ว้าย น้ำลายแตก เพราะว่ามันเที่ยงเพลแล้ว หิวข้าว แต่ว่าสิบ่ได้เฮ็ดแจ่วดอก เพราะว่ามื้อเช้านี้ตำแจ่วกะปิไว้อยู่ เดี๋ยวสิกินกับแจ่วกะปินั่นล่ะ เพราะว่ามีหน่อไม้อยู่เด้ หน่อไม้ยังเหลืออยู่ หน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ นี่หน่อไม้ เฮ้ย ของกินมีแต่แนวแซ่บๆนะ <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง ไผบ่แซ่บก็แล้วแต่ เอาผักขะแยงแล้วก็หอมบั่วหอมป้อมลงไปเลย เพราะว่าปลาเฮาสุกแล้ว นี่ โอ้ หอมคักขนาดเลย มันต้องใส่สมุนไพรหลายๆ มันจึงแซ่บ อันนี้ก็สิแม่นแจ่วกะปิ หรือว่าน้ำพริกกะปิ หน่อไม้ กินกับต้มปลาค่อจ้า เป็นน้ำลายเอือกๆเลย <laughs> เฮ้ย นี่ไปเลย เฮ้ย <laughs> พอ เรียบร้อยจ้าต้มปลา เดี๋ยวเราก็สิไป โชยกันนะจ๊ะ หอม เอาอีกว่าจะบาท <laughs> มาจ้ากินต้มปลาค่อใหญ่ กินคนเดียว เสียบคือเก่า แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวเสียดาย มันต้องข้าวเหนียวจ้ำแจ่วมันยังเสียบนะนี่นะ โอ้โห นี่ <laughs> ใส่เจียวจังหน่อยหนึ่ง เจียวกะปิ เวลากินของแซ่บมันก็สิประมาณนี้อะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ คักสุด